สวัสดีจ้าสุผู้สุคนมื้อนี้แม่น้อยมากินหมาก เชอรี่นำกันเด้อพี่น้อง กินหมากเชอรี่หน่วยใหญ่ๆนำกันจ้าพี่น้อง ซื้อมา2 กิโลพี่น้องแม่น้อยกินกะ ว่าที่แรกว่าสิบ่ทายดอกโอ้ยเพราะว่ามันปีนี้ มันบ่ค่อยดกดอกจ้าพี่น้อง อันนี้ไปซื้ออยู่สวนเขาเจ้าเด้อเด้อไปซื้ออยู่สวนเขาเจ้าเขาเจ้าปลูกอยู่ประเทศออสเตรียว่าเวียนนาเนาะค่ะเนาะประเทศออสเตรียประเทศเวียนนานะจ้ะ ล้างแล้วเรียบร้อยพี่น้อง หน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้องนวลหนา หวาน ส้มอมเปรี้ยวเลยพี่น้อง หวานอมเปรี้ยวเนาะพี่น้องเนาะแซ่บแซ่บไม่น้อยไม่น้อยซื้อมาไม่น้อยกินจนสิเบิดแล้วพี่น้อง อันนี้ล็อตสุดท้ายเด้อค่ะเด้อล็อตสุดท้ายแม่น้อยไปซื้อ2 กิโลมันสิมีอยู่ประมาณ5 กิโล แม่น้อยเอามา2 กิโลอีกคนหนึ่งก็เอาอีก กิโลหนึ่งเนาะพี่น้อง ไปซื้ออยู่สวนเขาค่ะ ไปซื้ออยู่สวนอยู่ร้านเขาเจ้าเลย มาจากเบาๆไรอย่างห่างกินให้มึง พี่น้อง นวลหลายหลาย ซ้ำน้ำหวาน อมเปรี้ยว อมหวานแซ่บ เป็นเจ้าอันซ่อนพี่น้อง เงียบปากเหี่ยวก่อน นี่เนี่ยไม่น้อยสิเอาในมันเก็บในมันไว้ ไม่น้อยสิเมียเมืองไทย หันประเทศเฮาประเทศไทย เขาปลดล็อกเนาะพี่น้อง ปีใหม่อยู่ดีไม่แห้งไม่น้อยสิกลับสิเอาในเมียนำ กินแล้วสิเก็บในมันไว้ถ้าไปกาพี่น้อง20ใน30ในก็สิเกิดอยู่ต้นหนึ่งเพราะว่าแม่น้อยเคยกาแล้วอยู่นี่ ส่วนมากประเทศออสเตรียเขาเจ้าจะเอาอันต้นไม้ต้นผลไม้มาปลูกเขาเจ้าตอนเอา เขาเจ้าสิบ่ค่อยเอาในมันดอกพี่น้องมีน้อยว่าเอาในมันไปกาเกิดอยู่ต้น20กว่าใน30กว่าในเกิดต้นเดียวพี่น้อง ซ้ำหวานอร่อย ออกสมนิดๆวิตามินซี ล้วนๆพี่น้องแซ่บ พันธุ์นี่สิเป็นพันธุ์ใหญ่ด้วยจ้ะเด้อ มันจะมีพันธุ์หน่อยพันธุ์ใหญ่อันนี้พันธุ์แบบเนื้อหนา เนื้อหนาในหน่อยเนี่ย นี่ในมันพี่น้อง นี่ในมัน เนี่ย หน่วยใหญ่ๆในหน่อยๆคือจังบักลำไยบ้านเฮาแหละพี่น้อง
Und jetzt ist blutig. Müssen wir vorher das Kiko waschen, oder?
กับ แซ่บ รสสุดท้ายพี่น้องกิน ให้มันสะใจ
So raus. Ich baue mal einen Schirm auf, da kann er sicher
ที่แรกแม่น้อยว่าสิซื้อมา จะไม่เฮ็ด แยม
Ja, auch mit dem
แม่น้อยเฮ็ดแยมได้แล้ว5-6 กระปุก เอาของต้นหมู่คนข้างบ้านเขาเจ้ามาให้กระคุหนึ่ง จับ นั่งกินนอนกินน้อง กินจนปากเลยอะ เนี่ย สุดยอดไงครับอีหลีพี่น้องเด้อมันค่อยบ่เอา จับ สุดยอด มันสะใจ ปีนี้กินสะใจ ต้นของมันบ่ค่อยหลายต้นปีนี้ ฝนตกอันน้ำแข็งฝนตกบักเห็บมันอันโลนลงมาเห็บบักเห็บที่จะหน่วยหอมไปพี่น้องมันโลนลง มันฟาดลงต้นไม้โลนลงเบิดผลไม้ไม่น้อยอยู่หลังบ้านเนี่ย
Gesichtsreinigung. Mama, willst du auch Spa Day? Spa.
ฮอสปาเนี่ย แซ่บพี่น้อง เนี่ยเก็บในแม่ตะกร้า ใส่ตะกร้าบ้านน้อง อุ้ยลืม ฟาดลงนี่ลูกสาวไปอัน ลูกสาวก็ไปอันนั้น ฉีดวัคซีนมาแล้วจ้ะพี่น้อง2 เข็มแล้วนะจ๊ะ ดิฉันยังไม่ฉีดเลยนะคะลูกกับผัวไปฉีดมาแล้วผัวได้เข็มหนึ่งลูกสาวได้2 เข็มแล้ว ไม่น้อยวันใดจักเข็ม ฉีดยาวัคซีน กันโควิด ตอนนี้ประเทศไทยเฮากำลัง ล็อกดาวน์เนาะพี่น้องอยู่ประเทศนอก เขาปลดล็อกแล้วพี่น้องไปซื้อของไปช้อปปิ้งใส่แต่เส้นห้าง ซุปเปอร์มาร์เก็ตใส่ เดินทาง เขาบ่ใส่แล้วจ้ะปลดล็อกแล้วค่ะประเทศออสเตรียไปเลยจ้ะพี่น้อง ให้เมืองบักมาก ไปเลยจ้ะพี่น้องจ้าสุภูสุคน